ครับตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงสาธิตการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่กรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ในมหาวิทยาลัย เกษตรนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ผมจะพาไปดูแปลงสาธิตนะครับ ที่ปลูกผักแล้วก็ปลูกพืชนะครับ ไปดูว่าเขาทำแปลง ในการปลูกแล้วก็มีระบบน้ำ ในการรดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในเลยนะครับ ครับอยู่ด้านในนั้นมันมีแปลงสาธิตนะครับ ที่ปลูกผักไว้อย่างหลากหลายเลยนะครับ ครับถ้าเกิดว่าเราทำเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นแปลงแล้วก็มีทางเดินมันก็สะดวกในการ เดินที่จะ ดูแลผักดูแลสวนผักของเรานะครับ ไม่ว่าที่ เราจะปลูกผักแบบไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะจัดเป็น ลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ใช้ไม้ไผ่ที่จากธรรมชาติที่เรามีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือน ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ปลูกหรือเพาะใช้ในการเพาะ ผักนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงกบ เราก็ทำเป็นโครง ที่ปิดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กบกระโดดออกมาจากบ่อปูนนะครับ เนี่ยกระชังก็มีนะครับ ถ้าเราเกิดว่าเรามีปลานะครับ เสร็จแล้วก็มีตัว มอเตอร์ในการสูบน้ำขึ้นมานะครับ ที่จะส่งน้ำ เพื่อที่จะไปรดผักต้นไม้นะครับ นี่ครับ เราก็ สามารถที่จะต่อท่อ นะครับ มีมิเตอร์วัดมีวาล์วน้ำในการเปิดปิดนะครับ เราสามารถที่จะ ต่อหรือว่าดัดแปลงแล้วก็ทำเป็นก๊อกน้ำก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้นำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็น น้ำพุนะครับ เป็นน้ำพุ นี่ครับแปลงปลูกผักเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นแปลงที่เป็นทรงกลมนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม พื้นผ้านะครับ แล้วก็เป็นทรงโค้งนะครับ สามารถที่จะปลูกผักได้หลายแบบ แล้วก็มีระบบน้ำหยดนะครับ เดินท่อน้ำมา แล้วเวลาแล้วก็จะมีตัวเครื่องส่งน้ำมานะครับ ในการปลูก ที่จะเป็น เถาวัลย์นะครับ ที่จะเกาะ อยู่กับ โครงโครงไม้ไผ่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโครงเหล็กนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ในการเก็บผลผลิตเราก็ จะเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวก นะครับ ผมจะให้ดู ระบบส่งน้ำนะครับ เขาก็จะทำเป็นท่อ น้ำอยู่ที่ ที่เดียวนะครับ น้ำก็สามารถที่จะลดผักได้ เลยนะครับ แปลงที่ปลูกผักยกสูงนั้นก็ปลูก พวกสลัดนะครับ ก็หลากหลายเลยนะครับ ถ้าเราจะปลูก อย่างแปลงนี้ก็ปลูกคะน้านะครับ ก็ใช้ดิน อของเรานั่นแหละครับ ที่ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยจิงจูชาย ครับ กุ้ยช่าย ปลูกนะครับ กะเพรา โหระพาปลูกได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือว่าเกษตรกรนะครับ ที่มีพื้นที่ที่อยากจะทำ เป็นสวนปลูกผักแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาไปทำได้นะครับ ทางเดินนั้นก็ก่อ ปูนนะครับ เสร็จแล้วทำเป็นขอบ เสร็จแล้วเราก็หาแผ่น พื้นปูนนะครับ มาวาง มันก็จะเป็นทางเดินให้กับเราแล้วนะครับ เวลาหน้าฝนเราก็จะสะดวก เราก็จะไม่เฉอะแฉะนะครับ ในการ เดิน เก็บผักหรือว่าปลูกผักนะครับ มีโครงที่ทำเป็นแปลงหลายรูปแบบเลยนะครับ เป็นโครงครึ่งวงกลม โครงวงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่เป็นแปลงและปลูกผักมีระบบน้ำ หยดไม่ว่าจะเป็นสปริงเกอร์ด้วยนะครับ อ่ามีนกด้วย ตรงนี้เป็นแปลงสาธิตนะครับเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ นี่ทำแปลงแบบง่ายๆนะครับโดยใช้ไม้ไผ่ทำ ขึ้นเป็นโครง สี่เหลี่ยมแล้วก็เอาดินมาใส่นะครับแล้วก็ปลูกผัก แล้วก็มีระบบสปริงเกอร์ระบบมารดน้ำนะครับ โดยการ ส่งน้ำมาจากที่เดียวนะครับ สำหรับวันนี้ ที่ผมพามาดูแปลงผักนะครับ ที่อยู่ในกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นแปลงผักสาธิตนะครับการเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีพื้นที่ที่อยากจะเอาไปทำ ด้วยแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับ หรือว่าจะดัดแปลงไปทำแบบไหนก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ อ่าสวัสดีครับ